สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวสกุชชี่มีแท็กนะคะกัน เราเพิ่งทำแท็กได้ใหม่นะคะ เราทำแท็กเองนะเราไม่เคย ซื้อแบบสกุชชี่ที่แบบเป็นของแท้แบบมีแท็กนะคะ เรานะคะเลย เบื่อมากอยากได้มากนะคะเบื่อสกุชชี่แบบไม่มีแท็กแบบเนี้ย เบื่อ แล้วก็หันไป นะคะก็ดันไปเจอสูตรหนึ่งนะคะที่ทำให้ คิดค้นแท็ก ขึ้นมาได้ แม่เราทำแท็กใหม่ใช่ปะ
The Bluetooth device is ready to pair.
ขออภัยนะคะ ที่แบบมีเสียงรบกวนนะคะเพราะว่าแม่เราเปิดบลูทูธจะฟังเพลงนะคะ ใช่ไหม แม่เราอยากฟังเพลงนะแต่เพื่อนๆคงเคยเห็นแม่เราในคลิปที่เราถ่ายแล้วนะคะแต่คลิปนี้นะคะไม่ได้เห็นค่ะมีแต่เสียงพูดเท่านั้นค่ะ
The Bluetooth device is connected successfully.
ขอโทษนะคะที่แม่เปิดเพลง ก็ขอโทษค่ะ แม่ เปิดเพลงเบาๆหน่อยนะ แค่นี้ก็พอละ ไม่ค่อยเพิ่งบอกแม่ไปอ่ะเดี๋ยวมีด้วยกันอยู่4ชิ้นนะคะที่ทำแท็กชิ้นแรกนะคะจะเป็นยกตำแหน่งให้ ตัว จะตัวเล็กก็เลย นี่ แท็ก ขยำแท็ก ดูค่ะ ดูนะคะการแสดงโชว์ ทำให้แท็กมันหมุนได้ เห็นไหม แท็กเป็นรูปโบ น่ารักนะคะ โบหัวใจ หันมาชอบสกุชชี่แบบนี้แท็ก ทำเองนะคะได้มาจากสกุชชี่อันไหนวะ ซื้ออันนี้นะคะแล้ว มันติดอยู่บนถุงเนี้ย เนี่ยมันติดอยู่แบบเนี้ยอันนี้มาลองก่อน เนี่ยมันติดอยู่แบบเนี้ย มัน ซื้อทุกชิ้นนะคะแล้วมันติดอยู่แบบเนี้ย อ๋อ แล้วมันติดอยู่แบบเนี้ยแล้วดึงออกมา แล้วก็เอามา แล้วก็ถึง จึงเอามาใช้ไปเป็นประโยชน์ ส่วนตัว เห็นไหม สวยเนาะ เดี๋ยวไปดูหน้าสกุชชี่กันเลย สวยอ่ะ กลิ่นก็หอม ถ้าเกิดซื้อสกุชชี่แบบเป็นแพ็คมานะคะจะได้ ดีมากจะได้ไม่ต้อง เปลืองทำแท็กค่ะ ชิ้นที่สองค่ะเป็น ยกตำแหน่งให้ ตัวเล็กกลาง เก็บ ปลาไทกิเอง นะครับ ชิ้นที่สองชิ้นที่สองแบบใหญ่กลาง เอ้ยไม่ใช่สิชิ้นนี้ เล็กกลางเป็นเค้ก นี่เขาแบบทำชิ้นที่หนึ่งนะ ดู เอ้ยน่ารัก บัสเล่ บัสเล่ บันบัสเล่ ดู บัลเล่ค่ะ บัลเล่โอ้ยบัลเล่ ชอบแท็กอันนี้มากอะ รูปโบ เห็นปะ อาจจะไม่โฟกัสแท็กนะคะแต่ ก็พยายามจะทำให้แบบ ไอ้มันคือ เห็นปะ เนี่ยคือแท็ก ชิ้นที่ 30ประมาณใกล้ใหญ่แล้วแหละ ปลาไทกิอันนี้คือเค้กนะ คือแบบปลาไทกิ ให้ความสนุกชิ้น สุดท้ายใหญ่สุดใหญ่สุดใหญ่สุดใหญ่มาจากลูกพี่คนอื่นเลยค่ะ แท็กผีเสื้อ แต่สโลมากสโลแทบมาขึ้นนะคะ คือแบบชอบชิ้นนี้มากเพราะแสงแท็กมันแดง โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วย ดูนะคะ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนไปก่อน โอ้ยช่วยด้วยตาบอดตาบอด แหละ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ คลิปนี้นะคะ ขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ